สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะอยู่กับคนป่าบ้าเกมเช่นเคยครับวันนี้อยู่ในเกมDiablo 4เหมือนเดิมครับวันนี้ทุกคนประเดิมซีซั่นใหม่นะฮะซีซั่นใหม่เล่นตัวใหม่ครับทุกคนนะเพื่อการเก็บของของซีซั่นนะครับทุกคนตอนนี้ผมเล่นตัวใหม่แล้วนะฮะอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าพี่เฮฟนะฮะพี่เฮฟสายสมุนไพรเดี๋ยวไปดูครับทุกคนว่าในเกมเป็นยังไงนะครับลุยครับพี่เฮฟกับ พี่เฮฟสายนูนะไปลุยเลยสายนู อ๋อแล้วเพื่อนมันมาแล้วครับวันนี้เราอยู่ใน World Boss เหมือนเคยทุกคนครับวันนี้โอ้ผู้คนมากมายอยู่ในซีซั่น4นะครับวันนี้ประเดิมผมเล่นตัวใหม่นะครับทุกคน เป็น Rogue นะฮะ สายธนูนะฮะ วันนี้ขออนุญาตมาล่าบอสอุ้ยมาครับทุกคน ตัวเดิมครับน้องถือค้อนเอาเลยเพื่อนก่อนเปิดคลิปครับล่าบอสเลยวินนี่โอ้ยเพื่อนตายไปหนึ่งโอ้ my god ก็กวาดเพื่อน เต็มเต็มครับตายสอง มาแล้วต่อยก่อนครับเราสายนูครับยิงเข้าไปครับยิงสอยเอาเดี๋ยวยิงสอยยิงสอยจุกจักจุกจักอะไรพ่นไฟไม่โดนหรอกน้องยิงไกล เอาเดี๋ยวกิ้งมานี่ครับกิ้งหลบมานี่ยิงสอยเข้าไปใส่เข้าไป สวยเพื่อน จัดการมันครับ แล้วมันทุบ เลือด ครึ่งหลอดนี่ทุกคนนะคนเยอะวันนี้แป๊บเดียวครับมันเข้าวาร์ปหนีไปไหนหนุ่มนะ เฮ้ยเราชุบเพื่อนครับเพื่อนเราตายสองคนชุบกันเพื่อนเร็ว ชุบเร็ว โอเคสวย ไป เยี่ยมเลย มาครับวางแถบของเรานี่ครับสายแถบผมตัวนี้นะแล้วเคลือบธนูยิงเข้าไปเอาเดี๋ยวอัดเข้าไป เฮ้ยหลบทันไงหนุ่มไอ้หนุ่มโดนเหยียบแถบพิษไปดิติดพิษติดพิษสวยโอ้โหแล้วอันนี้มันเยอะมากครับทุกคนเอ้ยไฟโอ้ไฟมา เละ โดนลาวาแผดเผาช่วยด้วยเพื่อน ชุบหน่อยโอ้สวยเลยครับผมว่าครับ โอ้แสงกิ้วเพื่อนมาแล้วตื่นขึ้นมาวันนี้ ยิงต่อครับเรายิงต่อตัวนี้มันโหดมาก เอาเพื่อนใกล้ตายแล้วอีกดอกเดียวเร็วเพื่อน นอนใกล้ตายแล้วเพื่อนยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเอาดิโอ้สุดยอดสวยเพื่อนของดี ร้อยครับเจ้ายักษ์ ยิงกล่องมันเพื่อนตีกล่องมันเอาของออกมา สมบัติอยู่นี้ ปาบ โอ้ยอดเลย
Thanks.
ซีซั่นใหม่นี้นะฮะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าเขามีรางวัลซีซั่นด้วยนะครับทุกคนอยู่ที่นี่ครับตรงนี้ครับ นี่นะฮะเมืองนี้เลยครับ ที่ Iron Wolf นะฮะ สามารถรับภารกิจได้ที่นี่เลยนะครับทุกคน
Your wounds are still fresh.
นี่ผมได้ทำให้ดูนะครับผมรับมาแล้วมากมายนะ
You can find them again when I return.
ฮะ นี่ครับ แล้วมีของให้มากมายทุกคนครับดูครับ Season Pass ซีซั่นนี้นะฮะเก็บไปเรื่อยครับนะฮะตาม quest ไปเรื่อยนะครับจะได้ของมากมายนะอันนี้โอ้โห my god นี่ครับผมได้ของมานี่แป๊บเดียวทุกคนเป็นไงเวล40กว่านะ แต่ได้ของนี่คือโอ้ดูของทองของอะไรมานะ มาหมดครับอันนี้ ไม่ต้องพูดเยอะครับประมาณนี้ผมเล่นสายตัวนี้มันเล่นสาย trap นะครับธนู trap ครับตัวนี้วาง trap แล้วก็ยิงรัวๆครับทุกคนเอาเรื่อง เอาละครับก่อนจากกันนะครับผมจะพาทุกคนไปลุย Stronghold นะฮะที่ผมยังไม่ได้เคลียร์ทุกคนนะเป็นดินแดนนะยิงก่อนดินแดนที่น่ากลัวมากครับซึ่งผมได้ข่าวว่านะครับ ดินแดนแห่งนี้นะครับเป็นปราสาทนะยิงก่อนมาเดหนุ่มมาโอ้มอนเยอะมากเอาเดฟาร์ม แป๊บเอาเด หลบนี่ครับกิ้งหลบโดนไปเดพิษระเบิดสวยต้องไปเคลียร์ครับทุกคนเคลียร์พื้นที่ นะไปลุย ไปด้วยครับเรามาแล้วครับตอนนี้เรามาถึงที่ เอาว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย กำจัดตรงนี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ มาเลยหนุ่มมาหนุ่ม วางแถบครับเรายิงเข้าไปอัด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 ล้มไปหนุ่มเอาเดี๋ยวครับเอาเดี๋ยวครับเอาเดี๋ยวครับยังไงยังไงยังไงเจอแถบเข้าไปน้อง โอ้โหที่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครมาวะมาเดี๋ยวอุ้ย เปิดอันตินี่ครับยิงเข้าไป รัว เป็นไง หลบก่อนอะไรหนุ่ม ยิงเข้าไปครับรัวเข้าไปครับ โป๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้าไปโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะปาบเข้าไป วางแถบ ระเบิดแถบสวย กิ้งหลบ มาเด้มาเด้มาเด้เอาเด้หนุ่ม เยอะมาก ใครเฮลวะ อุ้ย ตรงนี้อันติแล้วครับเราเนี่ยครับ แถบนรกเอาเด้น้อง วางแถบต่อเอาเด้เอาเด้เอาเด้โอ้โหรัวๆ ข้างล่างเหรอ ใครร้อยช่วยวะ เคลือบก่อน วางแถบครับ บิ๊กบางนี้ จริงหลบก่อน ยังไงก่อนหนุ่มยังไงหนุ่มหนุ่มอะไรอะไร ต้องไปช่วยตามวงนะตัวนี้ครับต้องไป เคลียร์ให้หมดนะฮะ เปิดก่อน โอ้โหมันดักรอไปแล้ว วางเลยอะไรโดนแน่อ้าวเฮ้ยยิงไม่เข้าโอ้โห กับดักไม่ทำงานอีกโอ้ my god มาวาร์ปก่อน วาร์ปอีกที ยิงรัวไปครับ ธนูฝน วางกับดักเอาเด เอาเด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 โอ้ยโดนตันเรียบร้อยไอ้หนุ่ม เคลียร์ครับผมมีพึ่งรังพึ่งเยอะเหลือเกิน เฮ้ยอ่อนช่วยชาวบ้านครับ ไป โชคดีเพื่อน รีบไป เปิดประตูทุกคน step นี้ลากก่อนครับลาก เคลือบก่อน ปึ๊บเข้าไปแล้ว ulti วาง trap แล้วเยอะ รัวๆโอ้ยโดนเฟีย เคลือบก่อน นี่ไง ไอ้บิงเข้าไปปาบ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  มาเลย เคลียร์รัง เยอะเหลือเกิน นี่ไงครับบิงใส่หน้าหมดอะวางกับดักทุกคน มาเลยครับ อันติเข้าไปครับ อะไรหนุ่ม อ่ะเดมาเดมาเดตันเดตันเดเคลือบก่อนเอาเดครับเอาเดครับยังไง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 น้องยังไงน้อง หน้าเป็นบอสทุกคน เฮ้ยทำอะไรไปหน้าผมกินอะไรอยู่หน้าโอ้โห ผมกินซากศพทุกคน หมอนี่เคลือบรอเลย ปั๊บทำอะไรกันไอ้หนุ่มฮะ วางกับดัก เอาเดโดนพิษไปเดหนุ่มยังไงก่อน ยังไงก่อนแฟดข้างหลังครับหลบก่อนนี้ รออันติอยู่ ยิงอับไปครับ โหโดนเสีย วางดักรอ เอาเดครับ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  ต้องพังเสาครับ เอาออกไปเพื่อน ใครมาวะอุ้ยเสียงมาแบบมาไกลโอ้โหโดดเลยมาเดี๋ยวหนุ่มโดดมาทำไมตายหมดอะ นี่เหรอ shortcut ครับสวย นี่ต้องไปกำจัดนะฮะ นี่ข้างบนทุกคน ฝั่งบนนี่ครับ ulti เลยแล้วกัน ปาบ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 หมดอะบอกเลย หลบมานี่ สวยครับ ขึ้นไปข้างบนครับทุกคน วงเหลืองนะ เพื่อจะเคลียร์ที่นี่ครับ over here help ใครวะ มาเพื่อน ไป เออ โอเคไป อุ้ยมันเป็นแบบ ที่นี่มัน อะไรครับเนี่ยทุกคนดูดิ ปราสาทเลือด นะ ยิงก่อน ไม่มีอะไรอันนี้ เคลียร์นี่ โอ้โหศพเต็มเลยครับทุกคน ยิงชิ่งนะผมอะบอกเลย รัวเข้าไปดิ เอาดิ ไปครับ ปุ๊บมานี่ครับเรา เอาไม่เห็นโทษ ไป
My savior.
โหปราสาทแห่งเลือดครับที่นี่ มีแต่ซากศพครับ มีแต่สีแดง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับทุกคนเราวนมาที่อีกรอบหนึ่งกลับไปอีกรอบ ต้องไงมาแล้วทุกคน มาเดี๋ยวครับสาดเข้าไปโอ้โหอันติแล้วกันครับนี่กับดักเอาเดี๋ยวครับหนุ่มยังไง ยังไงยังไงรัวๆโอ้โหหาฝนรัวๆ หม้อหมดอะ <laughs> หาย สวยทุกคนครับไปครับเติมเลือดก่อน เจอบอสแน่ๆเลยว่ะ ดูแล้วบอสไฟแล้วโอ้โหกำลังกินเลือดไอ้หนุ่มทำไร หลบมาก่อนครับยังไงครับน้องยังไงน้องอุ้ย มาดิหาฝนเข้าไปครับหลบมาก่อนครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย มาดิหนุ่มมาหนุ่ม ยังไงหนุ่มยังไงหนุ่ม เราลากมานี่ครับพามานี่ครับเข้าดักสวยครับ มาให้น้องอันติเลยครับเรา สวยเอาดิเอาดิเอาดิโดนโดนกับดักต่อ ยังไงครับยังไงยังไงหนุ่มมาดิ มาดิมาดิเฮ้ยทำไร เฮ้ยมาดิครับ กับดักก่อนครับมาไอ้น้อง รัวๆไปครับปึ๊บ มาเด็กครับน้องมาเด็กครับน้อง อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยแมลง มันถูกแมลงสิงอยู่ทุกคน ปึ๊บวางกับดักก่อนครับสวยอุ้ยตาย ปึ๊บมาก่อนปึ๊บมาก่อนปึ๊บมาก่อนยังไงก่อนหนุ่มยังไงต่องงปล่อยให้งงปล่อยให้งง หลบนี่ครับเก็บเลือดก่อนนะวันนี้วางแถบ มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวมาใกล้เดี๋ยวมามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามายิงไปเรา ยังก่อยน้องอันติเลยละกันไปไหนโอ้โหโดดหนี มาเดี๋ยวครับโดนสวยเคลือบก่อนครับ หมดไอ้หนุ่ม ตัวอะไรไม่รู้ครับอันนี้ เหมือนถูกปีศาจสิงไว้นะฮะ โอ้ my god วิ่งต่อวันนี้เรากลับไปทางเดิมครับทุกคนนะลอดช่องนี้ไปป้าบไป ลอดช่องสิงคโปร์ นะครับเก็บของก่อนเอาหมดอะไว้ย่อยครับของดีแล้วจุดนี่นะครับจุดเทียนไข ปึ๊บ นี่ไงสตองโฮปลดล็อก เรียบร้อยโอ้มีคนอยู่มากมายวันนี้ ตั้งแต่ซีซั่น4เข้ามานะทุกคนครับเหมือนว่าผู้คนออนไลน์นะครับมากมายครับทุกคนถือว่าซีซั่นนี้น่าสนใจจริงๆครับนะใครยังไม่กลับมาครับลองกลับมาเล่นดูครับเปิดใจดูครับทุกคนนะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ ลาด้วยท่าควงธนูนี่อย่างเท่ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนป่าบ้าเกมจากทุกคน สวยแสนูเข้าซอง วันนี้ไปก่อนแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วจ้า
Shake it, shake it. Shake it, shake it.